ถ้าจะให้หาคำสักคำหนึ่งที่อธิบายพลังในการพัฒนาแบบไม่หยุดยั้งของญี่ปุ่นได้ดีที่สุดนะครับ คำนั้นก็ต้องเป็นคำว่าไคเซ็นเลยครับ นี่ไม่ใช่เทคนิคอะไรที่ซับซ้อนเลยนะ แต่เป็นปรัชญาที่เรียบง่าย แต่กลับทรงพลังแบบไม่น่าเชื่อ ซึ่งเป็นเบื้องหลังการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันทำงานยังไง เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับว่าการทำงานในทุกๆวันเนี่ยมันวนลูปเดิมๆ ตื่นเช้ามาเช็คอีเมลทำงานในหน้าที่เดิมๆ จนบางทีก็รู้สึกเหมือนเรากำลังติดอยู่ในวังวนอะไรสักอย่าง ความรู้สึกแบบนี้นี่แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของการมองหาการเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น โอเค เรามาแกะคำนี้กันดีกว่าคำว่าไคเซ็นเนี่ยมันมาจากตัวอักษรคันจิ 2 ตัวมารวมกันครับคำว่าไคแปลว่าการเปลี่ยนแปลง ส่วนคำว่าเซนแปลว่าให้ดีขึ้น พอมารวมกันปุ๊บ ไคเซ็นก็เลยหมายถึงการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ หัวใจสำคัญของมันเลยนะครับ คือไคเซ็นเนี่ยไม่ใช่การปฏิวัติ หรือการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันใหญ่โตแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลย แต่มันคือการปรับปรุงทีละเล็กทีละน้อยทำไปเรื่อยๆ ทุกวันอย่างสม่ำเสมอ เป็นการก้าวเดินเล็ก ๆ ที่มั่นคง แต่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยครับ และแนวคิดที่ทรงพลังมาก ๆ ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังปรัชญานี้ก็คือ การพยายามทำให้ดีขึ้นแค่ 1%ในทุกๆ วัน ฟังดูอาจจะแบบ เอ๊ะ น้อยจัง แต่เชื่อไหมครับว่าการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่มันค่อย ๆ สะสมไปเรื่อย ๆ ทุกวันนี่แหละครับ ที่จะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่แบบมหาศาลได้ในระยะยาว แล้วอะไรล่ะที่เป็นแก่นแท้ที่ทำให้ไคเซ็นมันทรงพลังได้ขนาดนี้ เอาละครับ เรามาดูหลักการพื้นฐานกันดีกว่า ซึ่งเปรียบไปแล้วก็เหมือนกับกฎง่ายๆ ของเกมนี้นั่นเอง หลักการของไคเซ็นเนี่ยจริง ๆ เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากครับ ข้อแรกเลยคือทุกคนต้องมีส่วนร่วมตั้งแต่ CEO ไปจนถึงพนักงานหน้างานเลย 2 คือปรับปรุงเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ทำสม่ำเสมอ ไม่ต้องรอให้เกิดเรื่องใหญ่ก่อนแล้วค่อยมาแก้ 3 คือโฟกัสที่กระบวนการครับ เพราะเขาเชื่อว่าถ้ากระบวนการมันดี เดี๋ยวผลลัพธ์มันจะดีตามมาเอง และข้อสุดท้ายคือต้องเชื่อก่อนว่าไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ100%ทุกอย่างสามารถทำให้ดีขึ้นได้อีกเสมอ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ เราจะไปดูเรื่องจริงที่น่าทึ่งมากๆ ของโรงงานแห่งหนึ่ง ที่พิสูจน์ให้เราเห็นถึงพลังของไคเซ็นได้แบบชัดเจนที่สุด นั่นก็คือเรื่องราวของโรงงานที่ชื่อว่านูมิครับ คือต้องเล่าก่อนว่าก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น โรงงานแห่งนี้เป็นของ General Motors หรือ GM ที่ฟรีมอนต์สหรัฐอเมริกา แล้วสภาพตอนนั้นคือเละเทะมากครับ ในปี 1982 เนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างผู้จัดการกับพนักงานนี่คือแย่สุดๆ สนใจแต่ตัวเลข KPI จนไม่สนคุณภาพ พนักงานก็ขาดงานกันเป็นว่าเล่น และที่สำคัญที่สุดคือทุกคนหมดไฟ ไม่มีแรงจูงใจในการทำงานเลย จนโรงงานแทบจะเจ๊งอยู่แล้ว แต่แล้วโตโยต้าก็เข้ามาครับ เข้ามาร่วมทุน แล้วก็นำปรัชญาใหม่เข้ามาใช้ ซึ่งมันต่างกันแบบคนละขั้วเลย จากเดิมที่ GM ใช้ระบบสั่งการจากบนลงล่าง มีลำดับชั้นเยอะแยะไปหมด แล้วก็สนแต่ตัวเลข โตโยต้าเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ เป็นการทำงานร่วมกันเป็นทีม ให้ความสำคัญกับความเท่าเทียม การเคารพซึ่งกันและกัน แล้วก็หันมาใส่ใจที่กระบวนการแทน และนี่คือจุดที่พีคที่สุดเลยครับ โตโยต้าตัดสินใจจ้างพนักงานเดิมของ GM ที่เคยถูกมองว่าเป็นตัวปัญหาเนี่ยกลับเข้ามาทำงานถึง 85%เลยนะครับ เพราะอะไรนั่นเหรอครับ เพราะพวกเขามีความเชื่อว่า คนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเรามีระบบและวิธีคิดที่ถูกต้อง แล้วเขาทำยังไงน่ะเหรอครับ อย่างแรกเลย สร้างความเท่าเทียม ทุกคนใส่ยูนิฟอร์มเหมือนกัน กินข้าวในโรงอาหารเดียวกันหมด 2 คือลดลำดับชั้นการบริหาร จากเดิมที่มีตั้ง 14 ขั้น เหลือแค่ 3 ขั้นพอ ทำให้คุยกันง่ายขึ้น เร็วขึ้น 3 คือตั้งเป้าหมายร่วมกัน ให้พนักงานมีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าการผลิตของตัวเอง และ 4 คือให้อำนาจทุกคนในการช่วยกันมองหาและเสนอแนวทางปรับปรุงงานได้เลย หนึ่งในมนต์คาถาสำคัญที่ผู้บริหารชาวญี่ปุ่นเอามาสอนเลยก็คือ การไม่มีปัญหา นั่นแหละคือปัญหา โหเนี่ยคือการเปลี่ยนความคิดแบบกลับตาลปัตรเลยนะครับ เขาสอนให้พนักงานมองว่าการเจอปัญหาเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยนะ แต่เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ปรับปรุงมัน การซ่อนปัญหาเอาไว้ต่างหาก ที่เป็นปัญหาที่แท้จริง และผลที่ได้ล่ะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ จากโรงงานที่เกือบจะเจ๊ง ใช้เวลาแค่ปีนิด ๆ พลิกฟื้นจนกลายเป็นโรงงานที่ได้รับรางวัลด้านคุณภาพ และประสิทธิภาพการผลิตระดับท็อปของประเทศเลย นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นพลังของไคเซนแบบชัด ๆ เลยครับ ทีนี้ไกเซนเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในโรงงานเท่านั้นนะครับ หลักการนี้สามารถเอาไปปรับใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตประจำวันเลย ตั้งแต่เรื่องเล็ก ๆ น้อยๆไปจนถึงการปรับปรุงสินค้าและบริการ ลองดูตัวอย่างเร็วๆกันนะครับ มีบริษัทแยมแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น ได้รับ feedback จากลูกค้าว่าฝาขวดมันเปิดยากไปหน่อย พวกเขาก็ทำการไคเซ็นเลยครับ ด้วยการปรับขนาดฝาให้เล็กลง ออกแบบใหม่ให้บิดเปิดง่ายขึ้น แค่เนี้ยเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ที่สร้างความพอใจให้ลูกค้าได้มหาศาลเลย หรือในฝั่งบริการบริษัทประกันสัตว์เลี้ยงแห่งหนึ่ง พบว่าลูกค้ามีปัญหาตอนจะเคลมประกันผ่านแอปที่มันซับซ้อน แล้วก็ชอบลืมพกบัตรประกันกัน เขาก็เลยปรับปรุงแอปให้ใช้ง่ายขึ้น แล้วก็สร้างบัตรประกันอิเล็กทรอนิกส์ไว้ในมือถือซะเลย เป็นการแก้ปัญหาได้ตรงจุดมาก มาดูการปรับปรุงกระบวนการทำงานกันบ้าง จากที่เมื่อก่อนต้องใช้เครื่องมือมานั่งวัดความสูงของสกรูทีละตัวตัวตัว ซึ่งมันเสียเวลามาก ก็เปลี่ยนมาใช้จิ๊กครับ เป็นแผ่นเหล็กง่ายๆ ที่มีความหนาตามที่ต้องการเลย แค่ขันสกรูลงมาจนชนกับจิ๊ก ก็ได้ความสูงที่พอดีเป๊ะ งานเร็วขึ้น แม่นยำขึ้นเยอะเลย หรือแม้แต่เรื่องง่ายๆ ในที่ทำงานอย่างประตูม้วน ที่ปกติต้องใช้ไม้ตะขอมาเกี่ยวเพื่อดึงลง ซึ่งบางทีก็หาไม้ไม่เจอ ก็แค่ไคเซ็นด้วยการผูกเชือกทิ้งไว้ที่ประตูเลย แค่นี้ก็ช่วยลดขั้นตอนการหาอุปกรณ์ทำให้การทำงานมันสะดวกขึ้นแล้วเห็นไหมครับ ทั้งหมดที่เล่ามานี้ก็น่าจะทำให้เห็นแล้วนะครับว่า พลังของไคเซ็นอยู่ที่ไหน และทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับเราล่ะ ประโยชน์ที่เห็นได้ชัดๆ เลยนะครับ จากการนำไคเซ็นมาใช้ก็คือ การทำงานมันจะง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น พนักงานก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า มีส่วนร่วม การสื่อสารระหว่างทีมก็จะดีขึ้น และที่สำคัญที่สุด ความพึงพอใจของลูกค้าก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ พลังของไคเซ็นเนี่ยไม่ได้มาจากความเร็วนะครับ แต่มาจากความสม่ำเสมอที่ไม่เคยหยุดนิ่งต่างหาก การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำอย่างต่อเนื่องนี่แหละครับ ที่จะนำไปสู่การเติบโตที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืน สุดท้ายนี้จึงเป็นคำถามที่น่ากลับไปคิดต่อมากๆ เลยครับว่า ในแต่ละวันจะมีอะไรบ้างที่เราสามารถปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้อีก แค่สัก 1%